ตุ่นมากับพอยต์ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม แอล แอล พี ซี คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี เท่านั้น หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พับจี Valo Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยนะฮะ ตุ่นมากับพอยต์คุ้มสุดถูกสุด แอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุดอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับถูกคุ้มชัวร์สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดูตำแหน่ง carry กันนะ เกมนี้เป็น Kalista กับนอติรุส bot lane นะ เจอกับเอสเรียวบาร์นะ ถ้าดูจาก matchup เนี่ย อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสู้ได้นะ Kalista กับนอติรุสเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าดุมากในเลนเล่นดุเล่นแบบ aggressive นะแล้วบาร์กับเอสเรียวเนี่ยมันยืนเลนอาจจะไม่ได้เก่งมาก ถ้าเจอตัวแบบดุเข้ามาเนี่ยจะไม่เก่งนะเอสเรียวเนี่ยมันจะเก่งตอนเจอกับ matchup ที่มันไม่ได้ดุดันขนาดนั้นอะ matchup แบบพอๆการยืนเลนทรงๆอะเออแล้วก็ให้เอสเรียวยืนเลนคนเดียวฮะแล้วให้ support ไปเดิน แต่ว่าถ้าเจอแบบ ดูโอดุดุแบบนี้เนี่ยเอสเรียวอาจจะฟาร์มได้ลำบากเออถ้าโดนดึงโดนอะไรเนี่ยลำบากเลยนะแต่ว่ามันก็สามารถ Arcane Shift หลบดึงได้เออแต่ว่าบาดเนี่ยแหละอันตรายนะจังหวะนี้เดินมา ward คู่กับ jungle เลยนะว้าวเดินกลับเข้าเลนมาเดินฝั่งข้างบนนะเห็นปะเขาเดินฝั่งข้างบนเพราะว่าให้ให้ให้ฝั่งตรงข้ามไม่รู้ว่าไป invade อ่า blue buff เขามาก็เลยเดินเดินเหมือนออกจากป่าเราอะเอาเลนมาก็ไม่ต้องดุดันอะไรมากฮะ carry รอนอตดึงดึงโดนก็เข้าก็สบายๆละถ้าไปดุมากเดี๋ยวโดนเซลโดน poke พอจังหวะต้องบวกมาเนี่ยเลือดมันจะไม่พร้อมอะ minion หนึ่งหนึ่งตัวเลเวลสองครับฝั่งตรงข้ามตัดสินใจที่จะถอยก่อนเลยนะเดี๋ยวโดน hook ฮะ ตำแหน่ง bot lane นะเวลาเรา draft ตัวเนี่ยก็ draft ตัวให้มันเข้ากันได้อะไปในทางเดียวกันอะมันจะเก่งมากเออถ้า draft ตัวแบบมั่วซั่วต่างคนต่างอยากเล่นเนี่ยเลนมันจะยืนลำบากอะเออ ต้อง draft ตัวที่มันดูไปในทางเดียวกันอะ Kalista อย่างเงี้ยก็เป็นตัว carry ที่แบบต้นเกมดุดุเนาะเล่นคู่กับนอสสายดึงสายอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหสบายเลย ถ้า draft นอสมาแล้วเล่นแบบ ตัวที่มัน ไม่ได้ดุเนี่ยนอสมันก็จะเล่นลำบากอาจจะต้องไปเดินแทนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันอาจจะ เสียแบบประโยชน์ที่มันควรจะทำได้ ดันสายป้อมไปเลยนะตอนนี้ คือ jungle เนี่ย ward ป่าข้างล่างไปเรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นเนี่ย carry กับอ่า support เนี่ยอาจจะไม่ต้องกลัวเรื่องการโดน gank แล้วเพราะว่าป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ลงมาอยู่แล้ว ไม่น่าจะลงมา เพราะว่าลงมาก็ทำอะไรไม่ได้อะไม่มีที่ฟาร์มลงมาไม่คุ้ม โอ้หรือว่าจะมาจริงฮะแล้วนอตดึงไปนะบาดเปิดประตูมาเบอร์ ป่ามาเหรอทำไมเขาเปิดประตู ตามตำราโอ้ป่าอยู่ปูอะ นอตดึงไปโดนเอสเรียวไปเต็มๆแต่ว่าเอสเรียวก็ยัง Arcane Shift หลบได้นะ สวยงามอะเอสเรียวเนี่ยต้องเป็นตัวรับ hook แทน support เพราะว่า Arcane Shift หลบได้ นะเวลาเราเล่นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องให้ support รับทุก skill นะบาง skill ไหนที่ carry สามารถรับได้ก็รับไปได้แบบ hook เงี้ยเราเป็นเอสเรียวอู้แล้วนอต hook โดนไปอะ Arcane Shift ยังไม่ขึ้นนะต้องตัดใจแฟดไปก่อนนะระบาดตัดใจกด Exhaust ใส่ไปเป็นไงเล่นเคาน์เตอร์เล่นยังไงก็สบายนะถ้าเล่นถูกเลเวลสี่เป็นที่เรียบร้อยอะมี skill ครบแล้วนะ อัพ skill E นำมาอู้นอตดึงโดนไปเต็มๆมาบาดเลือดเหลือหนึ่งแล้วโดนหักหอกไปเมื่อกี้นี้นิ่งไปแล้วฮะ ต่อไปก็คิวของเอสเรียวแล้วนะเป็น Kalista ที่ตัดใจแท้งก่อนนะเราก็ต้องออกระยะป้อมมาก่อนพร้อมกับปา Q โดนไปอะ ได้มาเป็น double kill นะ โอ้โห ป่าเนี่ยไม่สามารถที่จะลงมาช่วยได้ครับเพราะว่าป่าข้างล่างสามหลุมเนี่ยมันโดน invade ไปนึกออกปะโดน invade ป่าก็ไม่รู้จะลงมาทำอะไรอ่ะ ก็เลยต้อง ไปฟาร์มข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็โดนไปได้ กับเขาเล่นมา Kalista ตอนนี้ได้รองเท้ามาแล้วนะเป็นรองเท้าตีเร็วอ่ะก็เอามา dodge skill แล้วก็ทำให้ Kalista เนี่ยพิ้วขึ้นนะ ส่วนบาทนะเดินเดินด้อมด้อมมองมองอยู่ในพุ่มมาแล้วนอตรุดึงโดนไปอะบาทเปิดประตูนะแต่ว่าเจ็บมากๆอะกว่าจะได้เข้าประตูไป นอตนะสังเกตนอตดีๆนะอู้แล้วเมื่อกี้เดินเจอวายไปครับ Arcane Shift หนีไป สังเกตนอตเล่นนะนอตเล่นดีมากเลยนะยืนพุ่มยึดพื้นที่ทำให้เรียวไม่กล้าเข้ามาเล่นดีจัดๆเลย สำคัญนะเวลาเราเล่น support เนี่ยพยายามยึดพุ่มให้ได้พุ่มเนี่ยทีมไหนได้คุมมันก็จะ เล่นเลนได้เปรียบเนาะ พยายามอย่ายืนนอกพุ่มบ่อยอะและยิ่งเป็นตัว hook ด้วยเนี่ยต้องยืนในพุ่มแล้วก็ ทำให้ฝั่งตรงข้ามเสีย wave รอจังหวะ hook แบบคมๆได้ flash ได้ spell Kalista carry เนี่ย rank ไทยไม่ค่อยเล่นกันนะเออ ไม่แน่ใจเหมือนกันจริงๆแล้วตัวมันเป็นตัวที่เก่งนะไต่แรงโหดแต่ว่าไม่ค่อยมีใครเล่นกันเอ็ดเรียวอะ ยืนอยู่ในป้อมคนเดียวนะ น่าจะโดนได้อย่างแน่นอนนะรอให้นอตแทงป้อมอยู่นะ นอตแทงเป็นที่เรียบร้อย Kalista auto รัวๆแล้วก็ดึง ulti กลับมาฮะนอตยังไม่ตายหลบ skill โซอี้ไปได้ฮะสอง skill นะ แม่เจ้า โอ้วายพุ่งมาต่อยนอตติรุสหน้าขมำไป วิโก้ฆ่าวายมาได้แล้วก๊อปร่างมาเป็นที่เรียบร้อยส่วนโซอี้นะตอนนี้เหมือนจะโดนได้แล้วตัดสินใจกด ulti มาจุด ignite ใส่ Kalista ฆ่า Kalista ไปได้แล้ววิโก้กด skill ติดนะโอมากืด นอตติรุสกับบานะไปเดินแถวหลุมลิฟต์นะน่าจะไปเปิดลิฟต์กันนะ ส่วน Kalista ก็หามุมในการเข้าไปซัดใส่เอสเรียวตอนนี้ได้ลิฟต์มาเป็นที่เรียบร้อยอะเข้าไปปาหอกใส่ จะได้หรือเปล่าอะถ้าได้นี่ค่อนข้างจะเปรี้ยวเหมือนกันนะรอโต้ไปฮะมาละมาละจังหวะซิลเพย์ สาวโดนป้อมตี เดินไปฟาร์ม red buff มาฮะเพราะว่า jungle อยู่ข้างบนนะมันเนียนๆ red buff กันนะนอร์รูทปิงเหมือนจะอยากได้ที่เลนล่างนะ Kalista ก็พยายามดันเลนให้เข้าไปฮะเอเรียวก็ spam skill ต่อเลือดแต่ว่า น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่า Kalista มีดูดเลือดละ นอร์นะพยายามที่จะไล่เอสเรียวนะและ Kalista นะต้องรอ minion เข้าป้อมก่อนนะโอเคจังหวะนี้ไล่ออกไปได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะได้เพจป้อมฟรีอะ ต้องกด ulti ให้แล้วเพราะเมื่อกี้เอสเรียว ulti มันด้วยนะแล้วป้อมกำลังจะตีอะถ้าโดนป้อมกับเอสเรียว ulti นี้น่าจะ จุกๆหรือไม่ก็นิ่งได้เลย โอ้ อะโอ้มีบาดมาฮะกดเดดซอสใส่ Kalista ไปนอตรุสกด ulti เด้งบาดไปนะแล้วจังหวะนี้ skill ไม่โดน Kalista Kalista ตีฟรีอยู่นะพยายามที่จะบังอ่า skill ให้กับนอติรุสฮะ ว้าว แหมเอสเรียวก็ผิวจัดอยู่เหมือนกันนะ โอ้ดอมดอมแบบนี้น่าจะมีป่ามาแล้วเวโก้โผล่มาจากพุ่มมา Kalista ปาหอกกด E ไปฆ่ามาได้เอาวายพยายามที่จะ ยึงดึงใยใส่ Kalista นะ Kalista หลบระยะออกมาได้สวยมากๆครับแล้วก็ฆ่าวายไปได้นะ นาลงมาเหมือนกันนะตบอาคาริเข้าป้อมไปพร้อมกับ stun นะมีการปล่อย rift ที่เลนล่างนะลัมเบิลก็มาเหมือนกันนะจังหวะนี้ รันดาวบอดนะ โอ้ห้าตัวที่เลนล่าง เป็นฝ่ายสีฟ้าที่ชนะไปอย่างขาดลอยเลยนะ ไม่เขาเล่นดีจัดเลยนะจังหวะที่วิ่งหลบวายหลบเข้าพุ่มหลบเข้าแมปมืดอะไรเงี้ยโอ้วายกด ulti ไม่ได้แล้วก็ตายไปสวยงาม ตอนนี้นะได้เทพรูนคิงมาเป็นที่เรียบร้อยอะประมาณสิบนาทีก็ได้ละนะฝั่งตรงข้ามตัดใจเปิดมังกรนะ Kalista กำลังจะลงไปช่วยนะ ว้าว โอ้ เขาเห็นว่า fight อยู่ฝั่งข้างล่างอะสังเกตใน minimap เห็นปะ fight มันอยู่ฝั่งข้างล่างอะฉีกข้างล่าง Kalista ก็เลยไม่ได้ตัดใจที่จะไปช่วยแบบรวดเร็ว โอเคเป็นฝั่งตรงข้ามที่ได้มังกรไปแต่ว่าตายไป ว้าว อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าเป็นจังหวะนี้ก็แล้วแต่นะว่าจะเดินหรือไม่เดินนะ ตีป้อมไหมตอนนี้ Kalista Ruined King ละ พูดตรงๆก็คือหนึ่งหนึ่งได้กับทุกตัวฮะใครเข้ามานี่น่าจะไม่ไหวนะเจอ Kalista Ruined King ไป ผมว่าที่เขาไม่ได้ไปมังกรเนี่ยเพราะว่าอยากได้เพจป้อมมากกว่านะอืม ผู้เล่น pro player อ่ะจะให้ความสำคัญกับเพจ มากๆก่อน สิบสี่ นาทีเนี่ยเขาจะโฟกัส การเอาเพจมากๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้การเงินเรานำคือการฟาร์มเนี่ยมันก็นำมาแต่ว่ามันนำไม่เยอะหรอกถ้าคนเก่งๆเจอกันอะ มันฟาร์มกันได้อยู่แล้วอะนอตดึงดักวายไปนะมาให้เข้ามาทำอะไร Kalista เลเวลนำ carry ฝั่งตรงข้ามสองเวลอะ โคตรเยอะนะเว้ย มีการบวกกันในป่าฝั่งตรงข้ามมานอนดิรุดึงโดนโซอี้ไปแต่ว่าโซอี้เก็บ spell ตีเป็น exhaust มาได้นะนอนดิรุโอ้ ulti สวยงามจัดๆนะแล้วก็ได้ป้อมไปพร้อมกับ fight ชนะไปด้วย ulti ของรัมเบิลนะเมื่อกี้นี้ ไม่เจ้าโว้ย โคตรแบก bot lane แตกอะ bot lane แตกเกมก็จะระเบิดแบบนี้แหละฮะ เห็นปะฆ่า bot lane ได้มาที่เลนกลาง fight ยังไงก็ชนะมายืนเลนกลาง carry พระเจ้า เป็นตำแหน่งที่แบบ ส่งผลต่อเกมมากๆนะตำแหน่ง carry เนี่ย สิบห้านาทีแล้วตอนนี้ตัดใจขึ้นเป็นอ่า stopwatch มาเลยนะห้อย stopwatch มาเลยอ่ะ น่าจะเล็งๆว่าจะมี fight ครั้งใหญ่นะถ้า fight ต่อไปชนะ fight เนี่ยเกมก็อาจจะจบได้เลยเออก็เลยขึ้น stopwatch มาเลยอะพร้อมกับมี spell สอง spell อะคิดดูดิจะเอาอะไรไปตาย เบอร์ เอาละจังหวะนี้น่าจะนัวกันในป่าตัดใจกด ulti นะดึงนอตไปนอตชนไปไม่โดนน่าเสียดายนะแต่ว่าฮุกบาดโดนวายตัดใจกด ulti ใส่ Kalista นะ Kalista เจ็บมากๆกดฮิวก่อนนะจังหวะนี้แล้วโดนวันพันแมนต่อยไปฮะ โอ้โห น่าเสียดายนะน่าเสียดาย สิบเก้านาที item สองชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ Ruined King แล้วก็กุนซูมานะ damage นี้บอกเลยว่าเหลือๆตอนนี้ แต่จริงๆมันก็เป็นตัวเล่นยากนะ Kalista เล่นยากเรื่องของระยะฮะคล้ายๆกับเวแล้วระยะใกล้ๆกันอาจจะเล่นยากหน่อยแล้วก็ต้องคู่กับ support ที่ไปในทางเดียวกันอ่ะถ้าสมมติว่ามาเล่น Kalista แล้วได้ลัก support เนี่ยผมว่าไม่ค่อย work นะ ได้ลัก support ได้เซราฟีน support อย่างเงี้ยโอ้อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะ แหมแล้วนัวกันนะ Kalista มองอยู่ฮะแต่ว่ารู้สึกว่ามันสู้ได้ก็เลยไม่ได้ไปแล้วจังหวะนี้ตีใส่โซอี้ไปสองทีพร้อมกับดึงหอกหน้าขมมอะแหมกด ulti ลากนอตมานอตพุ่งเข้าไปคุกวงในเอ็นเลียวอะ เคชิปกับแฟตนะ Kalista สวยงามมากๆฮะแม่เกมนี้เป็นเกมเร็วนะแต่ผมว่า มันมันอยู่เหมือนกันนะ เดินมาทีมฝั่งตรงข้ามก็มาเช่นกันแล้วลัมเบิลกด ulti ใส่บาทไปฮะบาทต้องเปิดประตูหนีไปก่อนนะมาเริ่มน่าจะใกล้ ไฟไอ้ม่วงกันละ ตีเป็นที่เรียบร้อยอะ สองพันห้า Kalista บอกสองพันห้านี่คือ smite กับหอกพร้อมกันนะ วิธี รัดบาลอนแบบ เป็นไงสองพันห้าปุ๊บคนนี้ดึงหอกไอ้นั่นกด smite เรียบร้อยเลยฮะแล้ว พี่น็อตได้ไปโซน jungle ฝั่งตรงข้ามนะอันนี้คือ support คุณภาพนะบอกเลย support เนี่ยเวลาเปิดบาลอนเนี่ยพยายามไปโซนฝั่งตรงข้ามไปดูว่า jungle ฝั่งตรงข้ามอยู่ไหนไปไล่เขาออกไปอะไรเงี้ยไม่ใช่มายืนตีบาลอนนะฮะ ถ้าเจอ support ยืนตีบาลอนนี่บอกเลยว่าตีมือแตกนะ ยี่สิบสามนาทีฮะคาริเข้าไปคุกวงในนะโดนวาย ulti ใส่ไปพร้อมกับตบแปะอะไรเพียบไปหมดเลยฮะ Kalista มาแล้วได้มุมตีฟรีจัดๆนะเพราะว่าวายไม่มี ulti แล้วอะไม่มีใครสามารถมาจับ Kalista ได้แล้วนะแล้ว Kalista ตัดสินใจกด ulti ดึงน็อตกลับเข้ามาแต่ว่าน็อตโดน stun ไปนะ hook ไป Kalista กดแฟดข้ามไปแล้วไม่เข้าประตูด้วยฮะ โอ้โหผิวจัดจัด ปรับ จบเป็นที่เรียบร้อย Kalista carry นะ เล่นยากแต่ว่าผมว่าเอามาเล่นกับดูโออะไรเงี้ยค่อนข้างดีเลยน่าจะไต่ rank สบายเลย แต่ว่า rank ไทยน่ะถ้าถ้าไม่ได้กดดูโอส่วนใหญ่ support จะเป็นแบบ รัก support อะไรเงี้ย จะไม่ค่อยมีแล้วน็อตถ้ามีก็จะเป็นหลอนๆหน่อย นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ